เลยครับ มาดูกันว่าวันที่ 29 เย็นนี้มีอะไรกันบ้างครับ 29 เย็นนี้มีอะไรกันบ้างครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยครับ 29/4/68 ครับผม เร่งๆ ด่วนๆ เลยครับ 29/4/68 ครับผม คั่นรายการจะเป็นรัฐบาลไทยครับ มีน้อยลงน้อยลงนะครับ 29/4/68 มาเลยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความสนุกสนาน ดูเพื่อความเพลิดเพลินครับผม มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นี่ครับ อ่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ไม่ได้ว่านะครับเนาะ วันที่ 29/4/68 แมวน้อย แมวน้อย มาแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ แมวน้อย แมวน้อย มาแล้วครับผม <laughs> นี่ก็ ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 29/4/68 ครับ มาแล้ว 542 42 54 52 542 54 52 ครับผม อย่าลืมนะครับ เป็นแนวทางของแมวน้อย แมวน้อย ครับผม แล้วตบท้ายจะมีแนวทางของรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยช่วยครับผม มารัฐบาลไทยครับ รัฐบาลไทยของ อ.ดงนาเพลินครับ หรือว่าปู่โขงครับ จะทำประตูโขงใหม่อีกแล้วครับ ขอญาติโยมช่วยด้วยนะครับ ถ้าโชคถ้าหมานครับ เป็นแนวทางขอกับปู่โขงครับ วันนี้เป็นแนวทางของวันที่ 29/4/68 ครับ อ่ะ นี่ครับ ใหม่นะครับ 29/4/68 มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ 29/4/68 มาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ กันครับ อยู่ในไหนก็มาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ ครับ 29/4/68 ครับผม 216 216 16 12 21 26 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นะครับ อย่าลืมนะครับผม อ่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความสนุกสนาน ดูเพื่อความเพลิดเพลินครับ ไม่มีอะไรครับผม เด้อ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 29/4/68 29/4/68 29/4/68 จำไว้ให้ดี ฮานอยทั่วไป อ.ดงนาเพลิน 216 216 12 16 26 75 79 แล้วก็ 59 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ อย่าลืมนะครับ นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน วันที่ 29 ครับ เราจะไปปั๊มด้วยมะม่วงแฝด เคยเห็นบ่เนาะ มะม่วงแฝดครับ ตาพัดได้มะม่วงแฝดมานี่เข้าตลอดเลยครับ แนวทางครับ <laughs> นี่ครับเป็นแนวทางของรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยมาแล้วครับ รัฐบาลไทยนี่ครับ ดูกันเลยครับ ใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ แนวทางของรัฐบาลไทยครับ นี่ครับ เป็นแนวทางของรัฐบาลไทยขอกับ เรียกง่ายๆ ว่าปู่โขงครับ ประตูโขง ผมเรียกว่าปู่โขงครับ เราไปขอกับปู่โขงครับ มาแล้ว ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ขอกับปู่โขงมาแล้วครับ เป็นแนวทางของรัฐบาลไทยครับ ช่วงกลางเป็นแนวทางของรัฐบาลไทย ดูกันนานๆ ครับ รื้อแล้วครับ ประตูโขง รื้อหลังลาน รื้ออะไรออกแล้วครับ รื้อหลังลาน รื้อหยังออกเบิดแล้วครับ งามครับ สวยงามครับ เหลือตั้งแต่ตกแต่งครับ ขอความเมตตาจาก FC หรือว่าญาติโยมมาดูครับ มาดูได้เลยครับ 130130 301013 ครับ ตัวกันมี 52 05 วิ่ง 0 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ มานะครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันครับ เชื่อผีตายโหงครับ มื้อนั่นครับ จะบอกสู่ฟังจบๆ ครับ มื้อนั่นไปถามครับ แม่ผู้เสียชีวิตที่จมน้ำตายครับ ได้มาทำสังฆทานทำบุญครับ เอาชุดกีฬามาบังสุกุล เพราะว่าเป็นเด็กครับ เอาชุดกีฬามาบังสุกุล เพราะว่าเป็นเด็กน้อยนะครับเนาะ จมน้ำตายครับ ตกน้ำตายครับ บุญหวายครับ มื้อนั้นครับ บาดเพิ่นเลยเอาชุดมาถวายอาจารย์ครับ เพิ่นเลยเอาชุดมาถวายอาจารย์ครับ ชุดเป็นชุดกีฬาครับ ชุดเป็นชุดกีฬาครับ เพิ่นเอามาถวายอาจารย์ครับ แต่มีตัวนี้ครับ มีเลข 5 ไม่มีเลข 2 นะครับ เลข 2 ผมเขียนเอาครับ เดี๋ยวมีตัวนี้ครับ ตัวเลข 2 ผมเขียนเอาครับ มีตัวนี้ครับ นี่ครับ มีตัวนี้นะครับ เนี่ย นี่นะครับ มีตัวนี้ครับ เนี่ย อยู่ในชุดของนักกีฬาครับ อยู่ในชุดของนักกีฬา มีตัวนี้ครับ แซดบ่ครับ มีตัวนี้ครับ มีตัวนี้ครับ แม่นตัวแซดบ่ครับ มีตัวนี้นะครับ อยู่ในชุดกีฬานะครับเนาะ นี่ครับ มีตัวนี้แหละครับ อยู่ในชุดกีฬาครับ ไม่มีเลข 2 นะครับ ผมตีว่าเป็นเลข 2 ผมเขียน 2 ใส่ซื่อๆ ครับ แล้วที่นี่ครับ มื้อนั้นมา ผมมาหยาดน้ำหยาดหยังบอกครับ โยมเอื้อยเพิ่นมาเฮ็ดเวียกอยู่วัดครับ ผมเลยเอาชุดไปห้อยไว้ในกุฏิครับ ตอนพี่สาวจะกลับบ้าน พี่สาวเลยเอิ้นบอกผมครับ อะไรว่า ยาคู ยาคู ภาคอีสานครับ ยาคู ยาคู เอื้อยกลับบ้านก่อนเด้อ แต่อยู่ที่ในกุฏิผมครับ ที่มีผ้าบังสุกุลร้องบอกว่า เออ ว่าซั่นนะครับ ร้องบอกว่า เออ ว่าซั่นนะครับ นี่ครับที่มาของชุดจีราบังสุกุลผีตายโหงครับ เพิ่นร้องว่า เออ ว่าซั่นนะครับ ผมเลยไปเอาผ้าเอาหยังมาเบิ่งครับ เอาผ้ามาเบิ่งมีห้ากับตัว มีห้ากับตัวนี้ครับ บ่แม่นเลข 2 ผมเขียนใส่นะครับ เพราะว่ามันคือเลข 2 ครับ นี่ครับ มีห้ากับตัวนี้ครับ นี่ มีห้ากับตัวนี้ มีเลข 5 นี่ มีเลข 5 มีเลข 5 นี่ครับ มีเลข 5 กับตัวนี้ครับ เพราะนั้นครับ มีเลข 5 กับตัวนี้ครับ กระต่ายก็สิแม่น 0 ก็เลยเอา 05 ครับ อย่าลืมนะครับเด้อ อันข้างบนนี่เป็นแนวทางของปู่โขงครับ ข้างบนเป็นแนวทางของปู่โขง จำไว้ให้ดีครับ เสื้อผีตายโหง มีเลข 5 กับตัวนี้ครับ มีเลข 5 กับตัวนี้ครับ มีเลข 5 นี่ครับ กับตัวนี้ครับ เลข 2 ผมเขียนเอา คือเลข 2 ครับ ตายก็สิเป็น 0 นะครับ กับ 5 ครับ เพราะว่าในชุดจีรามีเลข 5 ครับ นี่นะครับ ที่มาที่ไปของชื่อแนวทางเสื้อผีตายโหงครับ อันนี้ขอนำปู่โขงครับ ขอสร้างต่อนะครับเนาะ ขอสร้างต่อนำเพิ่นครับ เพิ่นจะให้ก็ได้สร้าง เพิ่นบ่ให้ก็บ่ได้สร้างแล้วบาดนี้ครับ อ่ะ เรามาดูลาวพัฒนา ลาวพัฒนาครับ นี่ครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนานะครับ บาดนี้ครับ เอา วันที่ 30/4/68 30/4/68 ครับ อ.ดงนาเพลินครับ อ.ดงนาเพลิน มื้อนั้นเข้าเต็มๆ นะครับ มื้อนั้นเข้าเต็มๆ ครับ วันที่ 28 เข้าครับ 07 แล้วเข้าเยอะด้วยครับ เข้าลาวสามัคคีด้วย เข้าลาวสามัคคีนำนะครับ วันที่ 30 ครับ โอ้ เนาะ เก่ง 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 ผมว่า วันที่ 30/4/68 30/4/68 ครับ 945 45 94 95 945 94 95 42 64 65 ครับผม ตัวกันมี 42 64 65 ครับ กับลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ถ้าจะโทรหา อ. ดงนาเพลิน ช่วยสร้างประตูโขงก็ 0610821735 สร้างกับ อ. ดงนาเพลินได้คนเดียวครับผม มืออื่นบ่ได้ครับเนาะ นี่นะครับ ถ้าเป็นอยากสร้างอยากเฮ็ดประตูโขงซอยนะครับเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม อ่ะ มาดูอีกครับ ดูของน้องแมวบ้างครับ ของน้องแมวก็แตกดีเข้าดีครับ นี่อาจารย์ดงนาเพลินกับแมวก็บักม่วงแฝดเท่านั้นนะครับ โอ้ย คือบ่ไปเห็นบักม่วงแฝดนะครับเนาะ อ่ะ ครับ ก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ มาแล้ว มาแล้ว ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ ที่ไหนๆ ครับผม อย่าลืมนะครับ มาแล้ว สู่ 304 68 30468 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ฮานอยทั่วไปครับ อย่าลืมนะครับ 615 615 16 15 61 56 แล้วก็ 75 67 69 ครับผม ลาวพัฒนา วันที่ 30 อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน สุดท้ายนี้ขอให้โยมมีความสุขความเจริญ ได้มาช่วยสร้างอาจารย์ ช่วยอาจารย์สร้างประตูโขง